สวัสดีค่ะ วันนี้ก้านพลู channel TV จะพามาชมต้นไม้มงคลอีกต้นนะคะ คือต้นใบเงิน หรือต้นใบเงินประกายทองค่ะ ใบเงินใบทองและใบนาค เป็นไม้ที่นิยมปลูกเป็นไม้ประดับในบ้านมาแต่ช้านาน และยังนิยมนำใบทั้งสามชนิดมาใช้ประกอบพิธีอันเป็นมงคลด้วย ภายหลังเมื่อมีการนำพันธุ์ไม้ต่างๆเข้ามาปลูกกันอย่างแพร่หลายในบ้านเราหลายต้น ชื่อก็ซ้ำซ้อนกันจนทำให้เกิดความสับสนว่าต้นไหนทองเก่าทองใหม่ เงินใหม่เงินเก่า นอกจากนี้ยังมีทองขาว ทองประกายเพชร ทองดอกบวบ นาคชมพู นาคธรรมดา นาคดำ เยอะแยะไปหมด แต่อย่างไรก็ตาม ถือว่าทุกต้นจัดอยู่ในกลุ่มไม้มงคลเป็นใบเงินใบทองกลุ่มเดียวกัน มีลักษณะคล้ายคลึงกันไม่ว่าจะเป็นลักษณะต้นใบทางธรรมชาติ มีลักษณะซึ่งแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเอง ไม้ในกลุ่มนี้มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาเขตร้อน โปลินีเซีย แถบนิวกินี แล้วนำมาปลูกกันแพร่หลายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม้กลุ่มนี้เป็นไม้พุ่มสูงเพรียวตั้งแต่ สองถึงหก ฟุต มีใบรูปรี แถบรูปไข่ ปลายแหลม ยาว สี่ถึงหก นิ้ว ใบอาจจะเรียงหรือมีคลื่นเล็กน้อย หรือมีหยักเว้าบ้าง สีและลวดลายของแผ่นใบแตกต่างกันตามชนิดของมัน ส่วนใหญ่มีดอกเป็นช่อๆสั้นประมาณห้ากลีบ สีขาวเหลืองม่วง ม่วงแดงตรงกลาง ยอดเป็นลักษณะหลอดปลายบาน ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำกิ่ง ต้นใบเงินประกายทอง ปลูกง่ายเลี้ยงดูง่าย สามารถปลูกได้ทั้งในที่ร่มรำไร หรือแม้จะแสงแดดจัด ดอกก็จะยิ่งสวยงาม ด้านความเชื่อ คนไทยแต่โบราณเชื่อว่า หากบ้านใดปลูกต้นใบเงินใบทองไว้ประจำบ้าน จะช่วยทำให้มีเงินทอง เสริมความมั่งคั่ง ไม่ทำให้ขัดสน เนื่องจากเป็นต้นไม้มงคล เสริมสิริมงคลแก่ผู้อยู่อาศัย นอกจากนี้เราสามารถปลูกต้นใบเงินใบทองไว้ทางทิศตะวันออกหรือทิศใต้ และควรปลูกในวันอังคาร เพราะเชื่อว่าต้นไม้ที่มีใบสวยงามมีเสน่ห์ดึงดูดใจนั้น ควรปลูกในวันอังคาร และจะยิ่งทำให้เจริญงอกงามและเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ครอบครัว ถ้าจะให้เป็นมงคลมากยิ่งกว่าเดิม ควรจะปลูกต้นใบเงิน ใบทอง ใบนาคไว้ในบริเวณเดียวกัน หรือใกล้เคียงกันจะดียิ่งนัก นอกจากนี้ใบเงินใบทองใบนาคยังเป็นต้นไม้มงคลที่ควรปลูกเป็นอย่างยิ่ง ต้นใบเงินหรือใบเงินประกายทอง เป็นต้นไม้มงคลที่ใช้ประกอบกับงานมงคลต่างๆ เช่น งานบวช งานแต่งงาน งานขึ้นบ้านใหม่ เพราะเชื่อว่าเป็นต้นไม้มงคลที่จะช่วยเพิ่มพูนทรัพย์สมบัติเงินทอง เสริมความเป็นสิริมงคลเข้ามาแก่ผู้อยู่อาศัย ลักษณะของใบเงินจะเป็นใบแหลมเรียวมีลายเส้นชัดเจน สีเขียวเข้ม สีเขียวอ่อน ตรงยอดจะเป็นสีเขียวอ่อนถึงเหลือง ลักษณะของดอกใบเงิน ดอกใบเงินจะออกดอกเป็นช่อๆสวยงาม ช่อหนึ่งมีหลายดอก ประมาณสิบกว่าดอกขึ้นไป ดอกจะมีลักษณะเป็นดอกสีขาว ตรงกลางจะเป็นสีชมพูอมม่วง กลีบดอกมีสี่กลีบ หากดอกร่วงหล่นไปก็จะมีดอกใหม่ขึ้นมาแซมเรื่อยๆ จึงทำให้เห็นดอกใบเงินตลอดทั้งปี ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องก้านพลู channel TV ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ